ครับเรามาคุยกันต่อในการเล่นเปียโนของยุค Chicago Blues กับศิลปินอีกท่านที่น่าสนใจนะครับ ยูฟัส เปอริแมนเป็นชื่อเล่นของ Speckled Red เนื่องจากผิวสีเผือกที่เป็นกระของเขา เรดเติบโตขึ้นมาในพื้นที่ชนบทของรัฐลุยเซียนาและจอร์เจีย ในช่วงอายุ 20 กลางๆ ครอบครัวใหญ่ของเขาที่มีพี่น้อง 15 คน ได้ย้ายไปทางเหนือไปที่ดีทรอยต์ ที่ซึ่งเรดเริ่มสนใจเปียโนบลูส์ นักเปียโนชาวเมืองดีทรอยต์ชื่อพอล ซิมิโนผู้ที่เริ่มต้นมีอิทธิพลหลักของเขา แม้ว่าเรดจะเป็นนักดนตรีที่เริ่มต้นเรียนรู้ด้วยตนเอง ในดีทรอยต์นักเปียโนที่เดินทางท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้เรดได้รับการศึกษาเกี่ยวกับเพลงบลูที่หลากหลาย เขาได้เรียนรู้สไตล์ Barrel House จากนักเปียโนใน Barrel House หรือโรงเบียร์ เขาได้เลียนแบบเพลงสไตล์แร็กไทม์ตะวันออกได้หลายเพลง และเชี่ยวชาญเพลงบูกี้บลูส์ที่มีจังหวะเร็วของภาคตะวันตกเฉียงใต้ สโมสรในเมือง มิดเวสต์กลายเป็นสนามฝึกซ้อมของเรดซึ่งเหมือนกับแชมเปี้ยนแจ็คดูบี เขาเอาชนะสภาพแวดล้อมด้วยสไตล์ที่โดดเด่นอย่างทรงพลัง เมื่ออายุ 20 ปีเรดได้กลายเป็นนักแสดงท้องถิ่นที่โด่งดังในโรงเบียร์ซึ่งรู้จักกันในชื่อของ Detroit Red นักดนตรีบลูมากมายไปอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าใต้ดิน ในช่วงเวลาที่ยากลำบากในทศวรรษ 1930 และยังคงมืดมนเป็นเวลากว่า 20 ปีก่อนที่เขาจะค้นพบตัวตนอีกครั้งในปี 1954 ในปีนั้นแฟนเพลงของบลูหลายคนพบข่าวของเรดและชาลีโอไบรอัน ซึ่งเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ร่วมมือกัน ในที่สุดเขาได้ค้นพบวิธีการของนักเปียโนที่เข้าใจยากในเซนต์หลุยส์อย่าง โอแบรนและโรเบิร์ต ครอสเตอร์ นักสะสมเพลงบลูตัวยง ได้เดินทางไปกับเรดที่โรงเตี๊ยมในท้องถิ่นเพื่อฟังการบรรยายในวันที่ 14 ธันวาคม 1954 มันน่าประหลาดใจที่ได้ยินเปียโนแบบนั้นต่อหน้า ครอสเตอร์เล่าในภายหลังว่า คนคนหนึ่งจะตกอยู่ในกรอบความคิดได้ง่ายๆ โดยที่เสียงดังกล่าวดูเหมือนจะมีอยู่ในการบันทึกแบบเก่าๆ เท่านั้น เรดเป็นโรคไขข้ออักเสบ และเสียงของเขาก็แหบบ่อย ดังนั้นจึงไม่ค่อยใช่เรื่องง่ายที่จะบันทึกงานของเขาได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้เขายังทำงานได้ไม่ดีนัก เมื่อสิ่งนี้รวมกับการดื่มสุรามากเกินไป และในการบันทึกเสียงอย่างไม่เป็นทางการที่เราเคยทำในสมัยนั้น ดูเหมือนบางคนจะมีแนวคิดว่านักดนตรีสามารถเล่นได้ดีขึ้นถ้ามีการดื่ม คอสเตอร์พยายามทำการบันทึกเสียงหลายครั้งกับบริษัทเดมาร์กซึ่งเป็นค่ายเพลงแนวนีโอเทริกของเขาในขณะนั้น แต่การผสมผสานระหว่างอุปกรณ์ที่ไม่ดี เปียโนที่ด้อยกว่า และการใช้แรงงานไร้ฝีมือทำให้เซสชั่นนั้นล่าช้าออกไปจนถึงปี 1957 จากนั้นคอสเตอร์ได้รับบริการจากเออร์วิน เฮอร์เฟอร์ซึ่งบันทึกเรดด้วยเครื่องคอนเสิร์ตโทนแบบเก่า งานเพลงเหล่านั้นได้ออกจริงบนเดมาร์ก DL 601 จากอัลบั้มนั้นฉันได้แกะเพลง Cow Cow Blues และ The Dirty Dozen บางทีอาจเป็นเพราะเขาเรียนรู้ด้วยตนเอง สไตล์เปียโนของ Speckled Red จึงเป็นสไตล์ที่แปลกประหลาดอย่างมาก ในโครงสร้างบลูของเขามักจะแตกต่างจากมาตรฐานเพลงบลูส์ตัวอย่างเช่น The Dirty Dozen เริ่มต้นท่อน intro 13 ห้อง และตามด้วยท่อนนักร้องหรือท่อน verse อีก 15 ห้อง ที่พอๆกับเช่นเดียวกันกับการใช้ 23 ห้องในท่อนคอรัสของเพลง Cow Cow Blues ในขณะที่ Red ใช้ประโยชน์จากทางเดินคอร์ดของคอร์ด 1 4 5 คอร์ดมักจะถูกจัดเรียงในเป็นการผสมผสานใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ดูทางเดินคอร์ดของเพลง The Dirty Dozen จากการใช้คอร์ดข้างล่างนี้ครับจาก intro เราใช้ 13 ห้อง ก็ใช้คอร์ด 1 6 ห้องนะครับแล้วก็คอร์ด 4 2 ห้องเป็น 8 ห้อง แล้วคอร์ด 1 2 ห้องเป็น 10 แล้วคอร์ด 5 2 ห้อง แล้วจบด้วยคอร์ด 1 เป็น 13 ห้อง และท่อนที่เป็นท่อน verse ก็ใช้ 15 ห้องนะครับ ก็ใช้คอร์ด 1 8 ห้องนะครับ คอร์ด 4 2 ห้องเป็น 10 ห้อง คอร์ด 1 อีก 2 ห้องเป็น 12 แล้วก็คอร์ด 5 อีก 2 ห้อง 14 แล้วจบด้วยคอร์ด 1 เป็น 15 ห้อง ก็เป็นทางเดินคอร์ดอีกแบบหนึ่งที่ไม่เป็นมาตรฐานเพลงบลูส์นะครับ ไม่มีส่วนใดที่ใช้ทางเดินคอร์ดรูปแบบมาตรฐานของเพลงบลูที่ใช้คอร์ด 1 4 และ 5 ตามปกติ แต่เพลงยังคงรักษาความรู้สึกของบลูไว้ได้ ฉากดนตรีในดีทรอยต์ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1 ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากเปียโนแร็กไทม์แนวเสียงเบสของเรดท่อนเกริ่นนำ การประสานของคอร์ด และการขาดส่วนของซิงคอเปชันที่แข็งแกร่งล้วนเป็นการดัดแปลงจากสไตล์แร็กไทม์ที่เก่ากว่า อย่างไรก็ตามเนื้อหาของเพลงของเรดมาจากเพลงโฟล์กบลูของแอฟโรอเมริกันมากกว่าดังนั้นการเล่นของเขาจึงผสมผสานขนบธรรมเนียมพื้นบ้านกับสไตล์แร็กไทม์ที่ดัดแปลงมาเพื่อเป็นตัวแทนเพลงเปียโนดั้งเดิมของดนตรีในโรงเบียร์ยุคแรกๆ ซึ่งทำงานในค่ายเพลงในชนบท การแสดงเดี่ยวแบบด้นสดหรือ improvise เช่นนี้ไม่มีจริงในการเล่นของ Speckled Red เขามักจะเล่นลูกโซโล่หรือ riff ที่คุ้นเคยซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วย รูปแบบที่ดัดแปลงเป็นไมเนอร์เล็กน้อยเพียงไม่กี่แบบ ต่างจากจิมมี่ ยานเซหรือโอทิส สปานที่ทั้งคู่ยินดีกับการพัฒนาโซโล่เดี่ยวที่ไพเราะทางมือขวา ที่เล่นเหนือเสียงแนวเบสที่หนักแน่น ส่วนรูปแบบของเรดในดนตรีของเขาในฐานะความบันเทิงแบบสบายๆ ในแบบเดียวกันที่นักขับร้องบลูในยุคแรกๆ เรดได้ร่วมงานกับวงการอุตสาหกรรมบันทึกเสียงเพลงในเมมฟิสช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งเขาได้รับโอกาสจากจิมแจ็กสันนักร้องเพลงบลูที่มีชื่อเสียงในปี 1929 ในระหว่างการประชุมที่โรงแรมพีบอดี้เรดแสดงเพลง Dirty Dozen ของเขาเอง แม้จะถูกเซ็นเซอร์ไปแล้ว และการบันทึกนี้ทำให้เขาได้รับความสนใจ อันที่จริงเพลงนี้ได้รับความนิยมมากจนมีศิลปินบลูคนอื่นๆนำมาสร้างใหม่เช่น รอรี่คราโคโคโม อาโน และแทมปาเรส ซึ่งในขณะที่เขามีความต้องการอยู่ในฐานะศิลปินเพลง แต่เมื่อความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ของเขาจางหายไปในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเรดก็กลับไปอยู่ในเมืองมิดเวสต์ครับก็เป็นตัวโน้ตเพลง Cow Cloud Blues นะครับของ Speckled Red นะครับก็เป็นเพลงที่อยู่ในคีย์ F นะครับ F Blues จริงเพลงค่อนข้างเร็วนะครับ แต่เราตั้งจังหวะเป็น ถ้าเป็นตัวดำก็160ถ้าตัวขาวเป็นเลข cut time ก็ประมาณ80 ก่อน เล่นช้าก่อนนะครับ แล้วพอเราคล่องค่อยเร็วขึ้นก็ได้นะครับ ก็มาฟังเสียงกันดูนะครับว่าจะเป็นสไตล์การเล่นแบบไหนนะครับกับลองฟังเสียงดูนะครับฟังเสียงดูครับเป็นคอร์ด1คอร์ด1 G เป็น secondary ไปหา C เป็นคอร์ด5เป็นคอร์ด1 B flat เป็นคอร์ด 4 เป็นลักษณะสะบัดตัวโน้ตนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคนไม่ชินก็ดูสีเขียวเป็นมือขวา สีน้ำตาลเป็นมือซ้าย เป็นลักษณะ stride เป็นใช้คู่ 8 คอร์ด C ก็เป็นคอร์ด5 เป็น F minor นะครับแล้วตรงนี้เข้าเนื้อร้องครับเป็นคอร์ด C มือขวาใช้คู่ 8 สลับตัว riff นะครับเป็น riff สั้นๆครับ C เป็นคอร์ด5เปลี่ยนแปลงไปเนื้อเล็กน้อยนะครับตรงนี้มันจะวนอยู่3รอบนะครับกลับมารอบที่2เป็นคอร์ด C เป็นบล็อกเบสมือซ้ายแล้วก็เป็น stride สลับนะครับเป็นลูก riff เป็นคู่8ยังเป็น intro อยู่แล้วก็เข้าร้องเหมือนเดิมครั้งที่2 เป็นลูกริฟ B flat เข้า C ลูกริฟครับ ลูกโซโล่สั้นๆครับ จบครั้งที่2ย้อนกลับครับแล้วก็ ตอนนี้ดนตรีรับแล้วก็ลงจบลงโกด้านะครับ ลูกริฟ ลูกริฟนะครับ เป็นคู่8คู่6สลับนะครับ ตอนนี้จะ ลงโกด้าครับ ครับสำหรับตอนนี้คงฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอให้มีความสุขกับการเล่นเปียโนแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านด้วยนะครับถ้าใครสนใจที่เรียนออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องราวของดนตรีด้านบนนี้นะครับก็ติดต่อตามที่อยู่ที่ติดต่อด้านบนนี้ได้เลยนะครับก็ขอให้มีความสุขกันนะครับพบกันใหม่ข้างหน้าครับสวัสดีครับ